ว้าวพันเลยทุกคนชนะแน่ฮะ
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนทุกอย่าง วันนี้บังเอียดมาเซียนพับรถอีกแล้วทุกคนหลังจากที่บังเอียดมาโดนท้าแข่งที่บ้านวันนั้นเราทำกันด้วยกระดาษ เอ สี่ ซึ่งวันนี้บังเอียดคิดไอเดียได้มี เอฟ ซี น้องๆคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากทุกคนบอกว่าบังเอียดสู้ของผมไม่ได้อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น วันนี้บังเอียดก็เลยคิดไอเดียเจ๋งๆได้ทุกคน บังเอียดก็เลยได้กระดาษเล็กที่สุดมา เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะมาทำรถจิ๋วที่แรงที่สุดในโลกเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันและมาลุ้นกันว่ามันจะไปไกลสักแค่ไหนฉะนั้นก่อนที่จะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์แล้วตามมาเลยกันเลยแชร์เอง โอเคตอนนี้ลูกบังเอียดกำลังซิ่งรถแรงอยู่ นี่ทุกคนเดี๋ยวบังเอียดขอเช็คก่อน โอเค
รถอะไร
รถที่แรงที่สุดในโลกนั้นน้องน้องนิพานนะ มาดูกันว่ารถปะจะแรงไหมนะ โอเค รถจิ๋ว และก็แรงที่สุดในโลก เห็นว่าคันนี้แหละ จิ๋วและก็แรงของจริง มาดูกันว่ามันจะทำมาออกยังไง แล้วมันก็ เราเน้นยาว จิ๋วแต่ต้องยาวไม่นั้นมันจะไม่มีแรงส่งนะทุกคน นี่คือไอเดียที่มันคิดขึ้นมาเอง
ว่าจะได้ได้ไปเลยจะเดียจะจะได้
โอเค จะใช้เวลาในการทำแปดสิบวัน หยอกหยอกใครที่ไม่อยากดูวิธีการทำ ก็กรอไปได้เลยก่อนอื่นเราเอากระดาษมาพับสองมันนี้ก่อน นี่ เอากระดาษมาพับสองแล้วก็ทำตามขั้นตอนแรก พับไปฝั่งนี้ ทำเป็นไหมอ่าแล้วไม่เห็นสวย ดีมาก พับไปฝั่งนี้ นี่คนพับไปฝั่งนี้เป็นแบบนี้นะ แล้วก็พับกลับไปฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง โอเคพับกลับไป อีกฝั่งหนึ่ง ให้มันเหมือนกัน เนี่ย พอเราพับไปฝั่งโน้นแล้วเราก็พับมาฝั่งนี้มันก็จะได้เป็นแบบนี้คนนี้ โอเคแล้วทำวันนี้อีกสองฝั่งฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะแล้วเราก็ทำเป็นแบบนี้เป็นหัวรถ รถจิ๋วนี่คือมันทำยากนะทุกคน มันทำยากเพราะว่ามันเล็ก แต่ว่าบังเอียดเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเวลาเป่าก็ต้องมีสูตรทุกคน ถ้าไม่มีสูตร ไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวมีทิศก่อน อ๋อบังเอียดว่าน่าสวยพอดี ซึ่งมันจะยาวนิดหน่อย แต่มันก็น่าจะได้ โอเคมาทุกคน มาดูกันว่า รถจิ๋วบังเอียด จะเร็วและแรงแค่ไหน และมาดูกันว่า เอฟ ซี จะคอมเมนต์มาบอกว่าบังเอียดสู้ของผมได้หรือเปล่า เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งเงียดเห็นแล้วของผมสิบแปดกระเบื้อง
ดีไป
สิบแปดกระเบื้องนี้มันกี่เมตรนะ
รีบ
สามสิบ สามสิบไม่ถึงห้าสิบนะ
เฮ้ย
สู้ของเงียดไม่ได้หรอก เพราะของเงียดตึงกว่า ของเงียดแปดสิบกระเบื้องหยอกหยอก โอเคทุกคน นี่คน ทำเหมือนเดิม โอเคเนี่ยทุกคนทำแบบนี้สองฝั่งสูตรบังเอียดนะ ทำแบบนี้สองฝั่ง แล้วก็พับ ตรงนี้ทำเป็นหัวรถ โอเค เราเลือกหัวรถแล้วแต่นะใครจะเอาฝั่งไหนก็ได้แล้วแต่ แต่เงี้ยจะเอาฝั่งนี้ นี่ทุกคน นี่นะหัวรถ นี่คือหัวรถของบังเอียด โอเคชัดเจนนะชัดเจนนะแล้วเราก็พับด้านข้างของมันนะ พับด้านข้างของมัน เข้ามาข้างใน โอเค มันยากนะทุกคนเออบอกเลยว่า มันเป็นอะไรเขาเรียก มันเป็นรถจิ๋วมันยากหน่อย แต่ก็น่าจะไม่ยากสำหรับมันเหยียด ต้องเหยียดเซียนมาก โอเค โอเคน่าจะได้นะ โอเคได้อยู่ทุกคน โอเค โอเคสองฝั่งทุกคน ครับสองฝั่ง มาดูกันว่ารถจิ๋วมันจะวิ่งและกี่กระเบื้องนะทุกคน
โอ้ วันนี้เลยโอ้โห
มารอลุ้นกันเลย
นี่มินเชอร์
เดี๋ยวแป๊บนึงทุกคน
ชน
เอาเงี้ยขอเก็บรายละเอียดตรงนี้ก่อน ผมจะให้ดู โอ้โหของแท้ทุกคน จิ๋วของแท้ บอกเลย แต่ที่สำคัญ นี่ทุกคน จิ๋วแต่ก็น่าจะยาวด้วยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พับปลอกไปที่ สวนเราไปทุกคนมา สวนเราไปโค้งเลย ตีโค้งมาใส่ โอเคอ๋อ
อันนี้รถไทย
โอ้โหท้าย นี่ทุกคนท้ายโคตรยาวแต่ว่าเราก็พับได้ เราพับเอาที่เก็บลมเยอะๆนะทุกคน เพราะว่าเราจะได้เวลาเป่า เวลาเป่ามันจะแบบ มันจะได้ไม่ลอยนะทุกคน นี่คน โอ้โห มึงเห็นว่าสวยนะทุกคน สุดยอดอ่ะสูตรนี้โอ้ ให้ตายเถอะทุกคน ดูทุกคน ได้ไหม โห ดูทุกคน ดูทุกคนจิ๋วมาก เทียบกับนิ้วแล้วเท่านิ้วทุกคน เดี๋ยว มึงเงียขออนุญาต เทสก่อน โอ้เย่อยู่นิดนึงทุกคน แก้ก่อนนะเย่อยู่นิดนึง โอ้โหไม่ได้นะทุกคนเราต้องให้เข้าสูตรถ้าไม่เข้าสูตรนี้มีปัญหาเลยครับผม
ตั้งเงียด ทำอะไรอยู่ครับ
พับรถอยู่ครับ
บังเอียด
ครับผม
อันนี้มันหนังเลย
มะนาวในฟันครับ นี่ก่อนเราต้องทำให้มันเข้าสูตรอ่า ตอนนี้มันเริ่มจะเข้าสูตรแล้วทุกคน แล้วมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวเราพับตรงนี้ด้วยเรา ทำให้มันจะเข้าสูตรไปอีกทุกคน นี่เป็นสูตรใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้มันยังไม่เข้าสูตรดีทุกคนอ่า นี่ทุกคนหลายคนก็น่าจะเคยพับสูตรนี้ทุกคน แต่ว่าสูตรนี้มันเห็นไม่ค่อยแนะนำ แต่ว่าอันนี้มันเป็นคันเล็กเราก็เลยต้องแนะนำ เพราะว่าคันเล็กเราต้องใช้สูตรนี้ทุกคนนี่ นี่ทุกคน โอ้ รถจิ๋ว เท่านิ้วทุกคน มามาดูกันว่ามันจะวิ่งเร็วแรงได้แค่ไหนมาเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ทุกคนดูมา
ทำเด็กนี้มันไม่แรง
ไม่แรงเหรอเดี๋ยวเอา
จะเครื่องมัน
เอาให้ถึงกล้องกล้องมันเงียบเลยนะ
จะ
ว้าวพ้นเลยทุกคนชนะแน่ฮะนี่เชียงเม่ง
ว้าชนะเลยเหรอ
บอกได้คำเดียวทุกคน
แบบเข้าไฟเลย
รถจิ๋วคันนี้
อันนี้
มันเจ๋งไปเลยวิ่งแรงมากเมื่อจะเก็บไว้แข่งกับ เอฟ ซี ใครที่แรง กว่านี้คอมเมนต์มาแล้วมึงจะไปแข่งด้วย เชียงเพ่ง อ่าก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ใครอยากได้คลิปแบบนี้อีกเดี๋ยวมึงจะทำให้ดูคลิปรถที่ใหญ่ที่สุดในโลกเชียงเพ่ง กดไลค์กดแชร์ถ้ามีอะไรกด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านี้ไปก่อนสวัสดีครับเชียงเพ่ง